มันมีนิทานสอนใจเรื่องหนึ่งญาติโยมอาตมาสิเว้าสู่ฟัง มันมีพ่อใหญ่อันหนึ่ง ลาวเป็นคนมักติ ติทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่งามลาวก็ติไปเบิด ติฮอดพระพุทธรูปอยู่ในวัด ติหอระฆัง ว่าเฮ็ดบ่งามจั่งซั้นจั่งซี้ มีมื้อหนึ่งลาวไปเลี้ยงควายเนาะบัดทีนี้ ย่างไปควายบัดฮ้องแวะ แวะว่าซั่นนี่โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย ตัวใหญ่ๆฮ้องค่อยๆบัดจักจั่นนี่ตัวน้อยๆฮ้องแฮงๆ พอแต่เราย่างไปฮอดนาเราก็ไปเบิ่งสวนบักอือเรา เฮ้ย ต้นน้อยๆหน่วยใหญ่ๆ จักแม่นมึงบ่พอดีให้ ตั้งแต่สิ่งของอยู่ในเขตนาเราเราก็ติ เออบอกยังไง พอจะถึงเวลาบ่ายค่อยๆเราก็ไปนอนเฝ้าควายเราอยู่ใต้ฮ่มบักกอก เออติอีกเด้อบัดที่นี่ โอ้ยบักกอกต้นใหญ่ๆหน่วยน้อยๆ จังแม่นเทวดานี่ปัญญาอ่อน สิสร้างอีหยังมาก็บ่สมส่วนพะนะ บ่คันโดนบักกอกก็หล่นใส่หัวป๊อกเออโอ้ย โอ้ยพ่อเทวดาเอ้ยจังแม่นจัดสรรถูกแล้วล่ะ คันแม่นบักกอกหน่วยซ้ำบักเอือนี่คันน้อยตายคักๆพะนะว่า เรื่องนี้มันสอนให้เฮาฮู้จักว่า ความพึงพอใจของแต่ละคนมันบ่คือกัน บางครั้งธรรมชาติก็จัดสรรมาให้พอดีแล้ว เฮาอย่าสิไปวุ่นวายกับมัน